ลีโอมาหาแล้วแล้ว เออวิ่งหาแล้วมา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  อ้าวมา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  จะเล่นกับพ่อเลยเอามาลีโอลีโอ เล่นกับพ่อแล้วเอาเล่นด้วยเหรอ จะเล่นด้วยเหรอลีโอ ลีโอครับลีโอจะเล่นด้วยแล้วมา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  เร็ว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 มาอ้าวมาหาแล้ว เรียกมาแล้วมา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  ลีโอลีโอ ลีโอมาแล้วมาแล้ว มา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  มาแล้วมาแล้วมา ลีโอลีโอมา เร็ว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 อ้าววิ่งมาหาแล้วเอาเอาไปไหนอ่ะ เอาไปไหนอ่ะมา ลีโอ ลีโอเร็ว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 เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลีโอ ลีโอ ลีโอมาเร็ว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  มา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  ลีโอเร็ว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  ไปแล้วลีโอจะมาหาไหมเนี่ย อากาศร้อนอากาศร้อนน้องลีโอจะวิ่งเล่นมาเล่น เออมาเล่นอยู่หน้าบ้านอากาศเย็นเย็น อากาศเย็นแล้ว ชอบมืดๆเหรอ อ้าวเล่นอะไรเนี่ย ลีโอ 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 อ้าวเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวจะได้นะลีโอนี่ ลีโอ ลีโอ อ้าว เล่นอะไรเนี่ย ลีโอ ลีโอครับ ลีโอครับ มาเร็ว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  ลีโอ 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 เอามามาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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  ลีโอมาหาพ่อเร็ว หาพ่อเร็วอ้าว อะไรวะ น้องลีโอเร็ว น้องลีโอจะขึ้นอะไรเนี่ยมา ลีโอจะเล่นอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ลีโอ อ้าวไปแล้ว เร็ว มา มาหาพ่อเร็ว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 อ้าวมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วไปโน้นอ่ะมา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  มืดแล้วมืดแล้วมา เร็ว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  ย่องมาแล้วย่องมาแล้ว ย่องมาแล้ว อ้าววิ่งมาหาแล้ว ลีโอมา มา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  เล่นกับพ่อแล้วเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าจะเล่นกับพ่อแล้วเหรอ เอ้าเอ้าเอ้า โย แล้วเตะลีโอก่อนเตะลีโอก่อน เป็นอะไรเนี่ย เตะลีโอเนี่ยเตะลีโอกันดิ เตะลีโอกันดิ เอาไหม เอาไหมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมนี่ เอาไหม เอาไหม อะไรเนี่ย เร็ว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 เอา เอาอะไรวะ ลีโอลีโออ้าวอ้าว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหมเร็วเอาไหมเร็ว เอาไหมเอาไหมเอาไหมเร็วทำเลยแย่งแย่ง แย่งเลยเหรอ อ้าวอย่าแย่งกันเลย ลีโอลีโอลีโออ่ะแกล้งแล้วแกล้งแล้ว แกล้งแล้ว เอานี้เอานี้เอานี้คลิกมาข้างนี้ ฝั่งนี้ ลีโอ น้องลีโอ